ฉันชื่อจีแฮ ใช่แล้ว ฉันคือหนึ่งในนางเอกละครเกาหลี ที่มีเรื่องราวชีวิตคล้ายกับเพื่อนๆนางเอกละครเกาหลีคนอื่นๆ เอ๊ะ ชีวิตฉันเป็นยังไงอย่างนั้นเหรอ ตามฉันมาสิ ฉันเป็นคนกล้าบ้าบิ่นตอนที่เจอพระเอก เอ๊ะ ฮะ นายนี่มันแย่มากเลยทีเดียวนะ เดินไม่มองตาม้าตาเรือบ้างหรือยังไงฮะ แย่จริงๆทุเรศที่สุด มองไม่เห็นหรือยังไงว่าฉันเดินมาจากทางนั้นน่ะ นายนี่มันยังไงกันนะ ฮะ ฉันไม่อยากจะเชื่อจริงๆว่ามีคนแบบนี้อยู่ในโลก แย่ที่สุด คนอย่างนายนะ บอกไว้ก่อนเลยว่าชาติหน้าเกิดมาก็ขออย่าให้ได้เจอ เฮ้ยแย่จริง แต่ในที่สุดเราก็ตกหลุมรักกัน ผมคิดถึงคุณนะ เทซก น่ารักที่สุดเลยอะ ฉันก็คิดถึงคุณเหมือนกันค่ะ จีแฮ ช่วงที่เรารักกันนั้น เราต้องทานอาหารร่วมกัน ด้วยความมูมมาม โห น่าทานที่สุดเลยอะอะไรกันเนี่ย โห เนื้อทั้งนั้นเลยอะ เยี่ยมจริงๆ เทซกนี่ทำอาหารอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย โห ไม่บอกไม่รู้เลยนะเนี่ย เทซก เยี่ยมมากเลยอ่ะ อร่อยที่สุดเลยอ่ะ แต่แล้ว ฝันร้ายของพวกเราชาวนางเอกเกาหลีก็มาถึง วันนี้ทำอะไรกินดีนะ อ๋อ อ๋อ อะไรกันเนี่ย หรือว่าจะเป็นลางสังหรณ์ไม่ดี เทซกเป็นอะไรหรือเปล่านะ ฮัลโหล เออนางหนูเอ้ย เทซอกถูกรถชนน่ะ ฮะ อะไรนะคะคุณป้า จริงๆลูก เทซอกถูกรถ เทซอก อย่าเป็นอะไรไปนะ เทซอก แต่พระเอกของนางเอกเกาหลีอย่างเรา ก็ความจำเสื่อมได้ไม่นาน ใครกันนะ ฮัลโหล จีแฮค่ะ ฮะ อะไรกันนะคะคุณป้า เทซกจำได้แล้วอย่างนั้นเหรอคะ ค่ะค่ะ จีแฮจะรีบไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะคุณป้า รอจีแฮแป๊บเดียว กลับมามีความสุขกันได้แบบบ้าคลั่งสักพัก พวกเราชาวนางเอกเกาหลี ก็ต้องเผชิญกับโรคร้าย เทซก ฉันเหนื่อย เทซกไม่ต้องกลับมาหาฉันอีกแล้วนะ ฉันอยากให้เทซกมีความสุขกับชีวิตของเทซก ฉันไม่อยากให้เทซกต้องมา อยู่กับฉัน อยู่กับโลกร้ายๆแล้วก็ไม่รู้ว่าฉันจะต้องตายเมื่อไหร่ โอ้ ฉันรักคุณเทซก
처음부터 우리는 시작되어서 안 되는 사랑이라고 눈물 섞인 애원이 더욱.